ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลยครับ Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นสำหรับทางทุกท่านด้วยนะครับ เป็นโปรโมชั่นเติมเงินแบบ ID Pass จะเติมเพชร Battle Pass หรือรายวัน ทางร้านก็มีบริการนะครับ แถมราคาถูกมากๆอีกด้วย และอีกโปรโมชั่นนะครับ เติมแบบ UID ราคาจะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากใครสนใจก็สามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอฟนะครับปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าเกม Genshin Impact ตอนเปิดตัวมันว้าวมากจริงๆนะครับในช่วง 1-2 ปีแรกนี่กระแสเกมมาแรงมากๆเลย ซึ่งก็มาพร้อมกับรางวัลการันตีคุณภาพนะครับอย่าง The Game Award for Best Mobile Game ในปี 2021 และ The Game Award Player Voice Award ในปี 2022 นะครับทุกอย่างมันดูโอเคไปหมดเลยนะครับแม้ว่าจะมีดราม่าเห็นอยู่ผ่านตาอยู่เรื่อยๆก็ตามทีแต่ก็ไม่สามารถทำให้แฟนเกมที่ชื่นชอบในเกมนี้อยู่เล่นเกมนี้ได้นะครับแต่ว่าในช่วง 1 ปีให้หลังมานี้นะครับตั้งแต่หลังจากอัปเดต patch 3.0 ซูเมรุมา ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่ากลุ่มแฟนเกมที่เคยเล่นเกมนี้แบบอดหลับอดนอนจะค่อยๆ ลดน้อยลงไปอย่างน่าใจหายนะครับ ซึ่งทางเราก็ได้ไปลองเล่นดูนะครับว่ามันจะมีเหตุผลอะไรบ้างนะครับที่ทำให้ Genshin Impact ถึงไม่สนุกเหมือนเมื่อก่อนนี้ แล้วก็เป็นเหตุผลให้หลายคนเลิกเล่นเกมนี้หรือว่าพักเล่นเกมนี้ไปนะครับซึ่งจะมีเหตุผลอะไรบ้างก็สามารถติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับเรื่องแรกนะครับไม่มีความแปลกใหม่ ในตอนเริ่มแรกนะครับเกมนี้น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าเป็นเกมแนว Open World โลกเปิด เราจะไปไหนก่อนก็ได้ทำอะไรก่อนหลังก็ได้ แล้วก็มี quest ทำมากมายเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือดีไซน์ตัวละครที่เป็นสไตล์อนิเมะนะครับและด้วยความที่เป็นสไตล์อนิเมะแบบนี้ก็ได้ถูกอกถูกใจใครหลายคนอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับยังไม่รวมถึงเนื้อเรื่องให้ชวนให้ติดตามนะครับว่าในตอนสุดท้ายแล้ว เราจะตามหาแฝดอีกคนเจอหรือไม่นะครับต้องบอกเลยว่าปูเรื่องมาดีมากๆนะครับแต่นั่นใช้ได้กับเมื่อ 1-2 ปีที่แล้วนะครับที่เกมเปิดให้บริการใหม่ๆ เพราะว่าหลังจากนั้นนะครับพอเข้าสู่ช่วงปีที่ 3 หลังจากอัปเดต patch 3.0 ซูเมรุจริงๆ มันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะได้มีการเพิ่มเมืองใหม่อย่างซูเมรุและธาตุสุดท้ายธาตุไม้เข้ามาในเกมนะครับซึ่งถ้าว่ากันตามตรงธาตุไม้มันช่วยให้ gameplay มีความหลากหลายขึ้นนะครับแต่ดูเหมือนว่าแค่ gameplay อย่างเดียวจะไม่ได้ช่วยนะครับพอจะพูดถึงการผจญภัยการเดินทางครั้งแรกจะน่าตื่นเต้นที่สุดนะครับเพราะอะไรที่เราเจอเนี่ยมันก็น่าตื่นตาตื่นใจไปหมด ซึ่งเรานะครับได้รับสิ่งนั้นมาตั้งแต่เกมเปิดแล้วนะครับแถมถ้าว่ากันตามตรงนะครับแผนที่ซูเมรุก่อนหน้าอัปเดต patch 4.0 เนี่ยยังชวนให้สับสนเวลาสำรวจด้วยนะครับใครลงไปใต้ดินบอกเลยว่าหาทางออกแทบจะไม่ได้นะครับยิ่งเป็นใต้พีระมิดด้วยแล้วอันนี้บอกเลยว่าปวดหัวจริงๆนะครับใครที่เก็บเอนโดคูรัสได้ครบเนี่ยต้องยอมใจนะครับว่าเก่งจริงๆนะครับส่วนตัวยังเก็บไม่ครบเลยนะฮะรวมถึงไม่ว่าจะเป็นพวก quest puzzle หรือว่ากิจกรรมนะครับ ทุกๆอย่างมันถูกออกแบบมาให้เป็น pattern นะครับ จบกิจกรรมนี้ไปต่อกิจกรรมนี้ เล่น quest นี้จบไปต่อ quest นี้ ซึ่งเอาจริงๆนะครับในช่วงแรกๆของการอัปเดตเนี่ยมันจะดูน่าสนใจน่าตื่นเต้นนะครับ รวมถึงของรางวัลที่เราได้เนี่ยมันก็จะล่อตาล่อใจให้เราอยากจะเล่นนะครับ แต่พอหลังจากนั้นไปนะครับสักประมาณ patch หรือ2 patch มันก็จะเริ่ม drop เริ่ม down ลงมาเรื่อยๆนะครับ เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่อัปเดต patch ซูเมรุแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของตัวละครใหม่นะครับที่จะทยอยปล่อย spoil ออกมายั่วน้ำลายก่อนอัปเดตทุกครั้ง แต่ทุกอย่างมันก็ดูเหมือนจะเป็นการวน loop ซะมากกว่านะครับ ทุกอย่างมัน pattern เดิมหมดเลย มี dev marketing มา มีตัวละครใหม่ๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าใครเป็นแบบว่าสายติดตามพวก leak หน่อยก็น่าจะได้เห็นมาแล้วนะครับ จะบอกว่าว้าวไว้มันก็ไม่เชิงนะครับ แต่โดยรวมก็คิดว่ามันเป็น loop ที่รู้สึกว่ามันซ้ำซากไปแล้วนะครับ แล้วก็หลังๆมานี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีเลเวลที่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ เราก็จะฟาร์มเพชรไปเปิดตัวละครที่เราขาดไปใน ID หรือว่าตัวละครที่เราอยากได้นะครับ แค่นั้นเลย ถ้าเกิดไม่มีตัวละครที่เราอยากได้นะครับ ก็อาจจะไม่ต้องเข้าเกมเลยก็ได้นะครับ เพราะเมื่อเราเลเวล 60 แล้วความท้าทายมันก็แทบไม่เหลือแล้วจริงๆนะครับและแม้ว่าในอัปเดต patch 4.0 นี้นะครับจะมีแผนที่ใหม่ระบบใหม่ๆเข้ามาก็จริง รวมถึงมีเรื่องของพลังสสารกับพลังวิญญาณเข้ามาด้วยนะครับ แต่ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเป็น loop เดิมๆนะครับ ช่วงแรกก็จะดู hype หน่อยนะครับ มีคนเข้ามาเล่นเยอะก็จริง แต่พอเวลาผ่านไปก็น่าจะเข้าสู่ loop เดิมนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เลเวล 60 แล้วนะครับ บางคนอาจจะมีความคิดแบบนี้เข้ามาในหัวบ้างนะครับ ที่ว่าจะฟาร์มไอเทมที่ไปทำไมนะครับ ในเมื่อตัวละครที่เราอยากได้เนี่ยไม่ได้ใช้ งั้นก็เข้าไปทำแค่รายวันก็พออะไรทำนองนี้นะครับแต่ด้วย loop แบบนี้นะครับอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับที่ทำให้เกมนี้ไม่สนุกเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ เรื่องต่อมานะครับความซ้ำซากอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าในตอนแรกการจะเปิดหาตัวละครที่อยากได้มาเล่น มันจะเป็นต้องฟาร์มเก็บกล่องตาม map เล่นกิจกรรมทุกกิจกรรม เล่นคอนเทนต์ทุกอย่างที่เกมมีให้นะครับหรือแม้แต่เติมเพื่อได้ตัวละครหรืออาวุธที่อยากได้พอได้มาแล้วนะครับเราก็ต้องไปฟาร์มเพื่ออัพเลเวลตัวละครพรสวรรค์อาวุธรวมถึงหา artifact ดีๆให้ใช้งานนะครับซึ่งในช่วงแรกเหมือนจะโอเคนะครับแต่พอไปนานๆเข้าเมื่อเราผ่านทุกอย่างในเกมได้หมดแล้วสิ่งเหล่านี้มันอาจจะไม่มีความจำเป็นแล้วก็ได้นะครับเพราะมันคือการวน loop ทำเรื่องเดิมๆซ้ำๆนะครับมี 10 ตัวละครก็ต้องทำแบบเดิม 10 ครั้ง มี 20 ตัวละครก็ต้องทำแบบเดิม 20 ครั้งนะครับหรือถ้าจะเอาแค่หา artifact ดีๆให้ใช้งานปั้นตัวละครตัวหนึ่งให้เก่งมากๆเนี่ยบางคนอาจจะฟาร์มตั้งแต่เกมเปิดจนปัจจุบันก็อาจจะยังไม่ได้อย่างที่หวังก็ได้นะครับและยังไม่รวมถึงการฟาร์มไอเทมต่างๆภายในเกมด้วยนะครับที่อ้างอิงตามเวลาในชีวิตจริง ซึ่งมันทำให้การฟาร์มไอเทมจะใช้เวลานานกว่าปกตินะครับซึ่งเรื่องนี้พออัปเดต patch ใหม่มาจะไม่เหมือนกับเกมน้องอย่าง honkaistarrail นะครับที่อยากฟาร์มอะไรวันไหนก็ได้เลยนะครับมันโอเคกว่ามากเลยนะครับซึ่งเรื่องนี้พออัปเดต patch ใหม่มามันก็วนอยู่แบบนี้นะครับแต่นี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับพอได้พูดถึงการทำอะไรเดิมๆซ้ำๆยังมีเรื่องของการสำรวจแผนที่นะครับที่ยิ่งอัปเดตยิ่งกว้างและซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆล่าสุดเนี่ยก็คือลงไปถึงใต้น้ำแล้วนะครับแล้วก็ในใต้น้ำก็มีถ้ำใต้น้ำอีกนะครับที่เป็นแบบซ้อนกันไปอีกนะครับบอกเลยว่าสำรวจกันยาวๆไปเลยนะครับและถ้าใครเป็นสายฟรีมันก็เลี่ยงไม่ได้ถูกไหมครับที่ต้องสำรวจทุกอย่างเก็บกล่องที่มีเพื่อให้ได้เพชรมาเปิดตัวละครที่ชอบยกตัวอย่างปัจจุบันนะครับผมที่เลเวล60 แล้วตัวละครผ่านทุกอย่างในเกมได้ก็ยังต้องปั้นตัวละครอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ฟาร์มอยู่ทุกวันแต่นั่นนะครับเป็นเพราะว่าต้องทำคอนเทนต์นะครับกลับกันนะครับถ้าเป็น พี่ๆน้องๆครับเป็นเพื่อนๆของเราที่มีเวลาแค่ประมาณ 1-2 ชั่วโมงต่อวันนะครับในการเล่นเกมนี้ ถ้าเกิดเลเวล 60 และผ่านทุกอย่างในเกมได้หมดแล้วเนี่ยก็อาจจะเบื่อกับการทำอะไรเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาจนหมดสนุกก็ได้นะครับเรื่องต่อมานะครับไม่ได้ตัวละครที่อยากได้ ในเรื่องนี้จริงๆ น่าจะเป็นแทบทุกคนนะครับยิ่งกับสายฟรีที่พยายามอย่างหนักนะครับกว่าจะฟาร์มเก็บกล่องทั่ว map เพื่อเปิดตัวละครที่อยากได้ แต่พอเปิดดันหลุด rate ซะอย่างนั้นนะครับเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่กับคนที่เติมนะครับแต่สำหรับสายฟรีนี่มันเป็น moment ที่แย่จริงๆนะครับแถมถ้าเราไม่เปิด patch นี้ก็ไม่มีอะไรการันตีนะครับว่าตัวละครที่เราชอบพอมันออกจากตู้ไปแล้วมันจะ rerun กลับมาในเร็วนี้อีกนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่านับจากปัจจุบันนะครับตัวละคร 5 ดาวในเกมนี้มีเยอะมากๆนะครับบอกเลยไม่แปลกเลยนะครับที่จะรู้สึกว่าพอแล้วไม่เล่นแล้วนะครับเกมนี้ลบเกมทิ้งดีกว่าถามว่าเรื่องหลุด rate มันเป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่หรอกับเกมกาชา มันก็ใช่นะครับแต่ถ้าเราไม่ได้อยู่ในจุดของคนที่หลุด rate ก็น่าจะไม่เข้าใจนะครับเพราะอย่างผมเองก็มีช่วงนึงที่เซ็งๆเหมือนกันนะครับฟาร์มแทบตายหลุด rate แถมลึกอีกด้วยนะครับและอาจจะมีอีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือตัวละครที่อยากได้ยังไม่ rerun มาสักทีนะครับอย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าตัวละครในเกมนี้ค่อนข้างจะมีเยอะนะครับแม้จะอัปเดตเพิ่มตู้อีก1ตู้นะครับให้เราได้เปิด2ตู้แต่ดูเหมือนปัจจุบันอาจจะไม่พอหรือเปล่านะครับในอนาคตอาจจะต้องเพิ่มสัก3ตู้ไหมนะครับแล้วก็ rerun ให้เร็วขึ้นคนจะได้แบบเฮ้ยตัวละครเราจะมาอีก patch หน้าแล้วอะไรแบบนี้นะครับจะได้กลับมาเล่นกลับมาฟาร์มอะไรอย่างนี้ผมเชื่อนะครับว่าความสนุกของเกมนี้ส่วนตัวคิดว่าถ้าเราได้เล่นตัวละครที่ชอบก็น่าจะสนุกไปอีกแบบนะครับยิ่งเป็น waifu หรือว่าตัวที่อวยด้วยแล้วเนี่ยเปิดมาเล่นยังไงก็สนุกนะครับเกมนี้แต่ถ้าเกิดว่าเปิดกาชาไม่ได้ตัวละครที่ชอบมาเล่นก็อาจจะหมดสนุกก็ได้นะครับเรื่องถัดมานะครับ quest ยาวเกินไป ไม่รู้ว่าจะอยากขายในเรื่องหรือว่าพยายามสร้าง quest ที่ต้องใช้เวลาทำหลายวันกว่าจะเสร็จนะครับแต่เรื่องนี้จากที่สังเกตมามันเริ่มตั้งแต่ช่วง patch 3.0 แล้วนะครับที่เนื้อเรื่อง quest ต่างๆเนี่ยกินเวลาเยอะมากๆนะครับผมก็เห็นความเห็นหนึ่งนะครับที่ถามประมาณว่าถ้ามีเวลาว่างน้อยแล้วจะเล่น Genshin Impact ยังไงในเรื่องนี้ทางเรามองว่าการที่เนื้อเรื่องยาวมันก็มีทั้งดีและไม่ดีนะครับสำหรับสายเสพเนื้อเรื่อง <laughs> เดี๋ยวนะเรื่องนี้ต้องบอกว่าเรายกประเด็นออกจากการที่เกมไม่มีปุ่ม skip นะครับเอาเป็นว่าทุกคนก็คือเล่นเนื้อเรื่องแบบว่าด้วยเวลาเท่ากันนะครับแต่ใครจะกดรัวๆก็ได้นะครับอันนี้ไม่ผิดนะฮะโอเคกลับมาในเนื้อหาของเรานะครับสำหรับสายเสพเนื้อเรื่องนะครับก็จะหาเวลามาเล่นยิงยาวสัก 6-7 ชั่วโมงอ่านกันครึ่งวันก็น่าจะพอใจนะครับได้เสพเนื้อเรื่องกันจนเต็มอิ่มเลยแต่สำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะครับนอกจากเนื้อเรื่องจะไม่คืบหน้าไปไหนแล้วนะครับการปฏิปต่อของเนื้อเรื่องก็จะไม่มีอีกนะครับพอได้พูดถึง1วันในเกมถ้าต้องเคลียร์จริงๆมันก็มีอะไรให้ทำเยอะนะครับแต่เวลาของแต่ละคนที่ใช้ก็ไม่เหมือนกันอีกด้วยก่อนหน้านี้เราอาจจะว่างนะครับหรือว่าอยู่ในช่วงปิดเทอมเลยสนุกกับการเล่นเกมนี้แต่พอเปิดเทอมก็โฟกัสกับการเรียนนะครับถ้าจะให้มาเล่นเกมยาวๆสัก 6-7 ชั่วโมงมันก็ยังไงยังไงอยู่นะครับหรือว่าเวลาในการทำงานเราปรับเปลี่ยนไปนะครับก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าการที่เราต้องมาใช้เวลากับเกมเกมนี้อาจจะมันดูเยอะไปหน่อยนะครับแต่ถ้าว่ากันตามตรงทุกคนก็น่าจะมีเกมที่ชอบมากกว่า1เกมอยู่แล้วใช่ไหมฮะซึ่งความยาวของเนื้อเรื่องเนี่ยปัจจุบันไม่ใช่แค่ quest หลักนะครับ quest โลกนี่ก็กินเวลานานเหมือนกันนะครับบาง quest นะครับก็ใช้เวลา 1-1 ชั่วโมงครึ่งนะครับโดยประมาณนะในการเล่นจนจบคือแค่ quest เดียวก็กินเวลาไปเยอะแล้วนะครับเท่ากับหนังหนึ่งเรื่องเลยแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับสำหรับในมุมมองของผมที่ชอบเสพเนื้อเรื่องนะครับถ้ามันน่าสนใจจริงๆแล้วก็ชวนให้ติดตามอันนี้โอเคนะครับยอมเล่นยาวๆแน่นอนอย่างในเรื่อง patch 4.0 อันนี้แนะนำให้ไปเล่นนะครับดีมากๆแต่นั่นคือผมจะเล่นเกมนี้จนเคลียร์ทุกอย่างแทบทั้งหมดแล้วนะครับเลยสามารถ enjoy กับ quest ใหม่ได้เรื่อยๆแต่สำหรับใครนะครับที่ดอง quest ไว้เพราะตอนนั้นอาจจะไม่ว่างนะครับแล้วก็เพิ่งกลับมาเล่นความยาวของ quest ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ผู้เล่นหลายๆคนไม่สนุกกับเกมนี้ก็ได้นะครับแล้วเรื่องสุดท้ายนะครับมีอะไรทำหลายอย่างเกินไปเกมนี้ตั้งแต่เกมเปิดให้บริการก็ถูกโยงไปต่างๆนานานะครับว่าเหมือนเกมนั้นบ้างเกมนี้บ้างบ้างก็เอามาเปรียบเทียบกันนะครับจนเกิดดราม่าแต่ที่เห็นได้ทั่วไปก็น่าจะเป็นการเอามาแซวกันอยู่เรื่อยๆนะครับว่าอัปเดต patch นี้เกนชินจะเปลี่ยนเป็นเกมอะไรนะครับยกตัวอย่างเช่นเกมการ์ดที่เพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับผู้เล่นก็แซวว่านี่มันยูกิโอนี่อะไรทำนองนั้นนะครับแล้วก็ในระยะเวลา 1-3 ปีมานี้นะครับเกมนี้มีหลายอย่างนะครับที่พยายามจะเพิ่มเข้ามาเพื่อหวังว่าจะเพิ่มความหลากหลายให้กับตัวเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบแต่งบ้านระบบตกปลาระบบตัดไม้ระบบเกมการ์ดและล่าสุดระบบดำน้ำนะครับที่แนะนำไปเนี่ยเป็นเพียงแค่ระบบบางส่วนเท่านั้นนะครับแต่จะเห็นได้ว่าเกมพยายามใส่หลายๆอย่างเข้ามาในเกมนะครับเพื่อหวังให้ผู้เล่นทั้งใหม่และเก่าไปเล่นเกมนี้แต่ด้วยความที่มันหลากหลายจนเกินไปนะครับบางทีมันก็ดูเยอะไปนะครับแล้วก็บางอันก็ลืมด้วยซ้ำนะครับว่ามีอยู่ในเกมด้วยนะฮะเช่นระบบตกปลานะครับถ้าเกิดว่ากันตามตรงการตกปลาถ้าไม่มีเรื่องของเพชรหรืออาวุธที่เอาไปแลกมาใช้งานเนี่ยคงไม่มีใครไปยืนตกปลานะครับถ้าเกิดว่าไม่ว่างจริงๆที่เห็นมีผู้เล่นกระตือรือร้นในการตกปลาก็น่าจะมีแค่หอกไรเดนแค่นั้นนะครับซึ่งในอนาคตไม่รู้นะครับว่าตัวเกมจะเพิ่มอาวุธอะไรในระบบตกปลาอีกไหมนะครับแล้วก็ระบบแต่งบ้านนะครับที่มาตอนแรกเนี่ยเหมือนจะดีนะครับบางคนเอาไปล้อแบบ The Sims มั่งอะไรมั่งนะครับแต่ก็ติดปัญหาเรื่องที่โหลดมันน้อยเหลือเกินนะครับมันมีนะครับคนที่ชอบแต่งบ้านผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันแต่โหลดมันน้อยจนแต่งไม่เสร็จนะครับหรือไม่ก็แบบจะแต่งให้มันแบบสวยๆแหละแต่ว่าโหลดมันไม่พอนะฮะแล้วก็จะมีพวกระบบปลูกผักด้วยนะครับที่ไม่รู้ใส่มาทำไมนะ <laughs> คือมันปลูกผักมันได้น้อยแล้วมันใช้เวลาในการเก็บที่ตามเวลาในชีวิตจริงนะครับ3วันบ้างอะไรอย่างนี้นะคือมันแบบไปเก็บตาม map ดีกว่าไหม <laughs> มันได้เร็วกว่าด้วยอะไรอย่างนี้นะนี่แค่เรื่องระบบของเกมนะครับยังมีเรื่องของ quest โลกที่ต้องทำนะครับคูรัสต่างๆที่ต้องเก็บตัวละครที่ต้องปั้นต้องฟาร์มคือมันเยอะไปหมดนะครับในสัปดาห์หนึ่งนี่คือมีอะไรทำเยอะเลยนะครับแต่ก็ต้องพูดกันตามตรงนะครับว่าพอเวลาผ่านไปมันก็งั้นๆนะครับในบางระบบยังไงซะก็คงต้องรอดูจากนี้นะครับว่าเกมจะเพิ่มระบบอะไรเข้ามาอีกนะครับและหวังว่าระบบนั้นจะสามารถใช้งานได้ยาวๆนะครับจริงๆเหตุผลที่เกมไม่สนุกอาจจะอยู่ที่ตัวเกมด้วยส่วนหนึ่งผู้เล่นอีกส่วนหนึ่งนะครับไม่มีอะไรผิดถูก 100% นะครับแต่นี่ก็เป็นเพียงความเห็นจากผมคนเดียวนะครับแล้วทุกคนล่ะครับปัจจุบันจะสนุกกับการได้เล่นเกมนี้เหมือนเมื่อก่อนอยู่ไหมมีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับและก่อนจากกันไปก็ฝากสปอนเซอร์อีกเช่นเคยนะครับกับ Overtopup รับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอนนะครับทางร้านมีบริการเติมเงินหลายเกมเลยใครที่สนใจลิงก์ของร้านอยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Take care ดูแลสุขภาพนะครับ